สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ สองกับสี่ หนึ่งกับห้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า เด้อ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามตัวก็หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ แล้วก็สองสี่ศูนย์ สองสี่หกเด้อ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองสี่สี่สอง สี่ห้าห้าสี่นะคะ ต่อไปเยอรมนี สามกับเจ็ด สี่กับหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สามหกศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง หกหกสาม หกสามเจ็ด สี่หกสาม จับคู่ก็สาม สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม หกเจ็ดเจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ต่อไปรัสเซีย ตัวเด่นก็คือเก้ากับสอง ห้ากับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองห้า สองหก สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะ หกเก้าสาม เก้าสองห้า เก้าสองหก เก้าห้าหนึ่ง จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก หกสองสองหก เก้าสองสองเก้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเนอะนี่ อังกฤษกับรัสเซียห้ากับสองมาเหมือนกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ